13 พระนเรศเสด็จยกทัพไปตีบ้านเมืองต่างๆได้เป็นอันมาก และมีชัยต่อพระเจ้ากรุงกัมพูชาในที่สุด พระองค์จับพระเจ้ากรุงกัมพูชาและพระราชโอรสธิดาทั้งหมดเป็นเชลย แต่ทรงอนุญาตให้พระราชโอรสองค์ใหญ่ของพระเจ้ากรุงกัมพูชาอยู่ครอบครองกัมพูชาต่อไป โดยให้ถวายสัตย์ปฏิญาณว่าจะไม่คิดคดทรยศ แต่จะเป็นข้ากรุงศรีอยุธยาสืบไป เมื่อได้จัดการกรุงกัมพูชาแล้วพระนเรศจึงเสด็จยกทัพกลับคืนพระนคร ให้เอาตัวพระเจ้ากรุงกัมพูชาและพระราชโอรสอีก3องค์มาเป็นเชลยด้วย พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาโปรดให้พระเจ้ากรุงกัมพูชาและพระราชโอรส3องค์เป็นเชลยอยู่เพียงเวลาอันสั้น เมื่อพระนเรศ พระราชโอรสอนุวัตตามพระราชดำริแล้วก็โปรด ให้ส่งพระเจ้ากรุงกัมพูชากลับไปเสวยราชณกรุงกัมพูชาตามเดิม โดยให้ถวายสัตย์ปฏิญาณว่าให้พระราชโอรสอยู่เป็นตัวจำนำณกรุงศรีอยุธยา และให้กรุงกัมพูชาถวายต้นไม้เงินทองต่อกรุงศรีอยุธยาปีละครั้ง พระเจ้ากรุงกัมพูชาที่วันวลิตกล่าวถึงในที่นี้คือพระยาละแวกในพระราชพงศาวดารซึ่งมีนามว่านักพระสัทธา พระราชพงศาวดารยืนยันต้องกันว่าพระนเรศวรทรงทำปฐมกรรมประหารชีวิตพระยาละแวกแล้วให้นำองค์พระศรีสุพรรณมาธิราชผู้น้องพระยาละแวกมายังกรุงศรีอยุธยาแล้วจึงโปรดให้กลับไปครองกรุงกัมพูชา วันวลิตอาจเข้าใจสับสนในเรื่องนี้ เจ้านายเขมรที่จะต้องอยู่ณกรุงศรีอยุธยานั้น คงจะต้องมีอย่างน้อย2องค์เช่น เจ้าแก้วเจ้าไทยในสมัยพระเจ้าอู่ทอง และ นักพระสุทโธนัก พระสุทันในสมัยต่อมา แต่คงเป็นโอรสของพระศรีสุพรรณมาธิราช ส่วนนักพระสัทธานั้นในปัจจุบันนี้เชื่อว่าหนีไปได้และไปสิ้นพระชนในประเทศลาว 14 ในเวลาต่อมาไม่นานนักหลังจากที่พระเจ้ากรุงศรีอยุธยา พระมหาธรรมราชา พระเจ้าสองแควได้อิสรภาพแห่งราชอาณาจักรของพระองค์คืนจากมอญ ทรงปราบพระเจ้ากรุงกัมพูชาที่เป็นกบฏแข็งเมืองให้กลับมาอยู่ใต้พระบรมเดชานุภาพ และได้ทรงทำให้บ้านเมืองมีความสงบเหมือนก่อนมา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เสด็จสวรรคตอยู่ในราชสมบัติ 22 ปี และเสด็จสวรรคตเมื่อพระชนมพรรษา 76 ข้อนี้ไม่ตรงกับพระราชพงศาวดารซึ่งมีความต้องการว่า พระมหาธรรมราชาเสด็จสวรรคตก่อนสงครามยุทธหัตถีในพุทธศักราช 2133 มิใช่ในพุทธศักราช 2137 หรือ 2438 วันวลิตจึงผิดไปหลายปี แต่สมเด็จพระมหาธรรมราชาอยู่ในราชสมบัติ 21 ปี ส่วนที่เรียกว่าพระเจ้าสองแคว ซึ่งวันวลิตเขียนว่า สองควีน นั้นเห็นจะเป็นพระนามที่ราษฎรใช้เรียกเพราะเคยเสวยราชที่เมืองสองแควคือเมืองพิษณุโลกมาก่อน 15 พระนเรศราชาธิราช พระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 20 แห่งกรุงศรีอยุธยาอยู่ในราชสมบัติ 20 ปี เมื่อสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ที่ได้กล่าวถึงมาก่อนได้สวรรคตแล้ว เหล่าท้าวพระยามุขมนตรีก็กราบบังคมทูลอัญเชิญพระนเรศให้ทรงรับราชสมบัติและทรงปกครองแผ่นดินต่อไป โดยอ้างเหตุผลว่า นอกจากพระราชกรณียกิจที่ได้ทรงกระทำมาแล้ว พระองค์ก็ยังเป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ เป็นฝ่ายหน้าหรือพระราชโอรสพระองค์แรกในตำแหน่งรัชทายาทโดยตรง แต่พระนเรศมิ ได้มีพระราชประสงค์ที่จะรับราชสมบัติ แล้วตรัสแก่ขุนนางทั้งปวงว่า พระองค์ได้ทรงใช้พระเดชหลั่งเลือดคนมามากเกินควรแล้ว หากทรงปกครองแผ่นดินก็จะเดือดร้อนกันทั่วไป ดังนั้นจึงมีพระราชดำริให้พระอนุชา ในวงเล็บ วันวลิตเขียนเป็นตัวอักษรฝรั่งว่าพระอนุในวงเล็บปิด ผู้ซึ่งทรงอยู่ในตำแหน่งฝ่ายหลังเป็นพระราชโอรสลำดับรองลงไปให้ขึ้นเสวยราชสมบัติเป็นพระเจ้าแผ่นดิน พระอนุชาและข้าราชการทั้งปวง ได้ยินพระราชดำรัสดังนั้นก็เข้าใจว่าพระนเรศตรัสลองใจตน หากผู้ใดเห็นคล้อยตามพระราช กระแส ก็อาจต้องราชภัยถึงชีวิต จึงพากันกราบบังคมทูลวิงวอนอยู่อย่างเดิม พระนเรศได้ตรัส เปรียบพระมหากรุณาของสมเด็จพระราชบิดากับน้ำพระราชฤทัยอันเฉียบขาดยิ่งยวดของพระองค์ แต่ยิ่งมีพระราชดำรัส โต้แย้งอย่างไรขุนนางทั้งปวงก็มิได้ยอมตามพระราชดำริ ไม่กล้ายกพระอนุชาฝ่ายหลังขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดิน พระนเรศจึงตรัสถามว่า พวกท่านจะให้เรารับราชสมบัติจริงหรือไฉน พระอนุชาและข้าราชการทั้งปวงก็กราบบังคมทูลพร้อมกันว่า ขอให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติเถิด และข้าพระพุทธเจ้าทั้งปวงจะขอเป็น ข้าทูลละอองธุลีพระบาทสืบไป ในวงเล็บ ตามที่ชอบที่ควรในวงเล็บปิด พระนเรศมีพระราชดำรัสตอบว่า ถ้าอย่างนั้นเราขอให้ท่านทั้งหลายจงเชื่อฟังเรา ปฏิบัติตามพระราชกำหนดบทพระอัยการและช่วยกัน รักษาพระราชกำหนดกฎหมายมิให้ขาดตกบกพร่อง ผู้ใดทำผิดพระราชกำหนดกฎหมายแม้แต่เล็กน้อย จะต้องเป็นโทษ ครั้นแล้วจึงมีพระราชโองการให้จัดเรือพระที่นั่งและเรือขบวนทั้งปวงให้พร้อมสรรพให้ขุนนางทั้งปวงโดยเสด็จทางเรือไปยังเพนียด ในวงเล็บ อันเป็นสถานที่เลี้ยงช้างและทำพิธีบรมราชาภิเษกและถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาต่อพระองค์ ตอนนี้วันวลิตชักจะเลอะเทอะเอามาก ไม่ทราบว่าไปฟังใครเล่าให้ฟัง จะว่าได้มาจากจดหมายเหตุหรือหลักฐานใดๆอันเป็นเอกสารเห็นจะไม่ได้ พระราชพงศาวดารทุกฉบับมีเนื้อความต้องกันว่า เมื่อสมเด็จพระมหาธรรมราชาเสด็จสวรรคตแล้ว พระนเรศวรเป็นเจ้าก็เสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติสืบแทนสมเด็จพระราชบิดาโดยมิได้ทรงเกี่ยงงอนแต่อย่างใด ครั้งนั้นได้โปรดให้สถาปนาพระอนุชาธิราชพระเอกาทศรสขึ้นไว้ในตำแหน่งพระมหาอุปราช แต่ให้มีพระอิสริยศเท่ากับพระเจ้าแผ่นดิน พระราชพงศาวดารจึงใช้คำว่า สมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ จนตลอดรัชกาลพระนเรศวรเป็นเจ้า ประเทศไทยมีพระเจ้าอยู่หัวสองพระองค์ ในครั้งนั้นเป็นครั้งแรก และมามีอีกครั้งหนึ่งในรัชกาลที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว เรื่องเพนียดนั้นวันวลิตออกจะเข้าใจผิดพลาดไปมาก เพราะเพนียดเป็นที่คล้องช้างมิใช่ที่เลี้ยงช้าง และมิใช่ที่สำหรับกระทำพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นแน่นอน แต่ก็ยังน่าสงสัยว่าวันวลิตเอาเพนียดเข้ามาเกี่ยวข้องกับพระราชพิธีบรมราชาภิเษกได้อย่างไร จะเอาไปปนกับพระราชพิธีอื่นได้หรือไม่ ในสมัยกรุงศรีอยุธยานั้น หลังจากพระราชพิธีบรมราชาภิเษกแล้ว สมเด็จพระเจ้าแผ่นดินยังต้องเสด็จเข้าสู่พระราชพิธีอื่นๆ อีกคือพิธีปฐมกรรมและมัธยมกรรม ซึ่งเดี๋ยวนี้ดูเหมือนจะไม่มีใครทราบเสียแล้วว่ามีลักษณะอย่างไร หรือเพื่อวัตถุประสงค์อันใด ในพระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรมีข้อความเกี่ยวกับต้นรัชกาลพระมหาจักรพรรดิไว้ว่า ศักราช 892 ปีเถาะตรีศก เดือน 8 ขึ้น 2 ค่ำ ทำการพระราชพิธีปฐมกรรมสมเด็จพระมหาจักรพรรดิราชาธิราชเจ้า ตำบลท่าแดง พระกรรมวาจาเป็น ประพฤติบาท พระพิเชษเป็นพระหัสดาจารย์ พระ อินโทระ เป็นธรรมการ พระราชพิธีนี้มิได้ทำในพระราชวัง แต่ทำที่ตำบลท่าแดงซึ่งอยู่ในชนบท ดูชื่อและตำแหน่งผู้ที่เกี่ยวข้อง เช่น พระ กรรมวาจาเป็นประพฤติบาท พระพิเชษเป็นพระหัสดาจารย์แล้ว ก็ทำให้คิดไปว่าพระราชพิธีนี้น่าจะเกี่ยวกับช้าง เพราะพระพราหมณ์พฤติบาทเป็นพราหมณ์ที่ทำพิธีเกี่ยวกับช้างมาโดยตลอด แตกต่างกับพราหมณ์พิธี คำว่าพระหัสดาจารย์ก็ฟังดูเป็นช้างช้างชอบกล ถึงรัชกาลสมเด็จพระนเรศวรเป็นเจ้าอาจมีพระราชพิธีนี้หลังบรมราชาภิเษกก็ได้ และเมื่อเกี่ยวข้องกับช้างอาจทำที่เพนียดก็ได้ แล้ววันวลิตจึงเอามาปะปนกับพระราชพิธีบรมราชาภิเษก 16 เมื่อเสด็จไปถึงเพนียด ฝีพายเรือพระที่นั่งและเรืออื่นๆ ในกระบวนได้กระทำผิดแบบแผนในขณะที่นำเรือเข้าเทียบ ซึ่งพระนเรศก็มิได้ลงพระราชอาญาในทันทีนั้น ทรงรับพระบรมราชาภิเษกตามราชประเพณีเมื่อมีพระชนมพรรษา 35 เมื่อเสด็จพระราชพิธีแล้ว จึงมีพระราชดำรัสสั่งให้เอาตัวฝีพายเรือพระที่นั่ง และฝีพายเรือหลวงอื่นๆ ในวงเล็บประมาณ 1,600 คนในวงเล็บปิด เผาเสียทั้งเป็นณที่นั้น มีพระราชดำรัสแก่ข้าราชการทั้งปวงว่า มีพระราชประสงค์จะให้จดจำเรื่องนี้ไว้เป็นเยี่ยงอย่างในรัชกาลของพระองค์ แล้วจึงเสด็จกลับยังพระราชวัง เมื่อได้อ่านความข้อนี้ของวันวลิต แล้วผมก็ต้องถามตัวเองว่า เมื่อจับฝีพายเผาทั้งเป็นเสียที่เพนียดถึง 1,600 คน แล้วจะเสด็จพระราชดำเนินกลับพระราชวังได้อย่างไร เพราะทั้งเรือพระที่นั่งและเรือหลวงต่างๆ ก็คงจะต้องลอยลำอยู่เปล่าๆ หาฝีพายไม่ได้ ถ้าหากว่าจะเอาขุนนางลงทำหน้าที่ฝีพาย พอถึงพระราชวังก็เห็นจะต้องเผาขุนนางอีกกองโต เพราะจะให้พายเรือให้ดีเท่าฝีพายเห็นจะไม่ได้แน่นอน แต่ก็อย่าเพิ่งประมาท พระราชพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐ อักษรนิต บันทึกไว้ว่า ศักราช 955 มะเสงศก ในวงเล็บพุทธศักราช 2136 ในวงเล็บปิด วัน 2 5 10 ค่ำ เสด็จเถลิงพระมหาปราสาทครั้งนั้นทรงพระโกรธแก่มอญให้เผามอญเสียประมาณ 100 ทรงพระโกรธแก่มอญด้วยเรื่องอันใดหรือทรงเครียดมาจากไหน พระราชพงศาวดารก็ไม่ได้บอกไว้ ความจริงนั้นสมเด็จพระนเรศวรออกจะโปรดมอญและมีมอญเป็นข้าทูลละอองธุลีพระบาทมาก แต่เรื่องนี้บอกไว้ต่อจากการเถลิงพระมหาปราสาท หรือมอญจะเผาอิฐที่สร้างพระมหาปราสาทไม่ได้ขนาดหรือคุณภาพไม่ดี จึงเผามอญแทนอิฐ หรือมอญจะมัวนับอิฐแบบมอญว่า 1 แผ่นอิฐมอญ 2 แผ่นอิฐมอญ 3 แผ่นอิฐมอญ จึงเป็นเหตุให้ล่าช้าเหลืออดเหลือทนอย่างไรก็ไม่รู้เลย รู้แต่ว่าให้เผามอญเสียประมาณ 100 จะเป็นไปได้หรือไม่ว่าวันวลิตมาได้ฟังเรื่องนี้ที่คนเล่าภายหลังได้บิดเบือนบวกลบคูณหารจากมอญประมาณ 100 จนกลายเป็นฝีพายประมาณ 1,600 ไป คิดดูแล้วก็ไม่น่าเชื่อ เพราะพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นพระราชพิธีมงคลจะเผาคนถึง 1,600 สดๆร้อนๆหลังพระราชพิธีดูไม่น่าเป็นไปได้ เรื่องการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมเด็จพระนเรศวรเป็นเจ้านั้น ไม่มีรายละเอียดปรากฏในพระราชพงศาวดารฉบับใด มีแต่ในคำให้การขุนหลวงหาวัด ซึ่งเขียนไว้น่าฟังเหลือเกิน อ่านแล้วก็อดใจไว้ไม่ได้ ขอคัดลงไว้ให้อ่านกันดังต่อไปนี้ ส่วนพระนเรศก็เข้าไปในกรุงศรีอยุธยา ก็เสด็จขึ้นสู่บนพระฐานอันอัครมหาเสนาบดี และมหาปุโรหิตทั้งปวง จึงทำการปราบดาภิเษก แล้วเชื้อเชิญขึ้นให้เสวยราชสมบัติ จึงถวายอาณาจักรเวทพิภพ แล้วจึงถวายเครื่องเบญจกกุฏภัณฑ์ทั้งห้า แล้วเครื่องมหาพิชัยสงครามทั้งห้า ทั้งเครื่องราชาอุปโภคทั้งปวงอันครบครัน แล้วจึงถวายพระนามใส่ในพระสุพรรณบรรสมยา แล้วกรมฝ่ายในจึงถวายพระมเหสีพระนามชื่อนั้น พระมณีรัตนา แล้วถวายพระสนมกำนัลทั้งสิ้น 17 พระนเรศราชาธิราชนั้น ชาวมลายูขนาน พระนามว่าราชาอาปี ส่วนคนไทยนั้นเรียกว่าพระองค์ดำ รัชกาลของพระองค์นั้นห้าวหาญในการศึกและเข้มงวดกว่ารัชกาลอื่นใดที่เคยเห็นกันมาในกรุงศรีอยุธยา มีคำบอกเล่ากันต่อๆมาหลายกระแสและยังมีคนที่เกิดทันได้เห็นจำนวนมากพูดกันว่า ในเวลา 20 ปีที่เสวยราชสมบัตินั้น พระองค์ได้ทรงประหารชีวิต และให้ลูกขุนปรึกษาลงโทษประหารชีวิตตามบทพระอัยการเสียถึง 80,000 คน ไม่นับผู้คนที่ต้องเสียชีวิตในราชการสงคราม ไม่ว่าจะเสด็จพระราชดำเนินไปณที่ใดด้วยพระคชาธารด้วยม้าพระที่นั่ง ด้วยเรือพระที่นั่ง หรือแม้แต่ประทับบนพระแท่นออกขุนนาง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะขาดพระแสงสาตราวุธนั้นหาไม่ได้ พระองค์จะทรงวางลูกธนูไว้บนพระเพลา และมีพระแสงธนูอยู่ในพระหัตถ์ เมื่อทอดพระเนตรเห็นผู้ใด กระทำการที่ไม่พอพระราชาฤทัยแม้แต่เพียงเล็กน้อยก็จะทรงยิงพระแสงธนูไปยังผู้นั้น แล้วให้ผู้ที่ทำให้ไม่พอพระราชฤทัยนั้นนำลูกธนูมาถวาย บางครั้งก็โปรดให้เฉือนเนื้อผู้ล่วงพระราชอาญาแม้แต่เล็กน้อย ในวงเล็บ แม้แต่จะเป็นขุนนางในวงเล็บปิด แล้วให้ผู้ผิดกินเนื้อของตนเองหน้าพระที่นั่ง บางครั้งก็ลงพระราชอาญาให้ผู้ผิด กินอาจมของตนเอง มีพระราชดำรัสอยู่เสมอว่า พวกเจ้าคนไทยทั้งหลาย จะต้องปกครองด้วยแบบนี้ เพราะพวกเจ้านั้นดื้อด้านมีสันดานหยาบและอยู่ในสภาพอันเหลวแหลก แต่เราจะให้อาญาเหล่านี้แก่พวกเจ้าจนกว่าเจ้าจะเป็นชาติที่มีคนนับถือ พวกเจ้านั้นเปรียบเสมือนหญ้าที่ขึ้นอยู่ในดิน อันอุดม ยิ่งตัดให้สั้นลงเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเจริญงอกงามขึ้นเท่านั้น เราจะเอาทองคำโปรยไว้บนถนนหลวง และทิ้งทองนั้น ไว้เป็นเวลานับเป็นเดือนๆ สูเจ้าผู้ใดมองทองคำนั้นด้วยโลภเจตนา จะต้อง โทษถึงชีวิต ข้อสังเกตประการแรกก็คือ พระบรมเดชานุภาพของพระนเรศวรเป็นเจ้านั้นแผ่ไปนานาประเทศ ชาวมลายูนั้นคงจะเกรงพระเดชานุภาพยิ่งนัก ถึงกับขนานพระนามาภิไธยว่า รายาปี แปลง่ายๆว่าพระเจ้าไฟ หรือจะแปลให้เพราะก็เห็นจะต้องแปลว่า พระอัคคนิราช การที่พระเดชแผ่ ไป ทุกทิศานุทิศนี้ ก็ย่อมเป็นประโยชน์แก่ประเทศไทยและอาณาประชาราษฎร์โดยไม่มีปัญหา เพราะบ้านเมืองปราศจากข้าศึกที่จะเข้ามาโจมตี ประชาชนมีความปลอดภัยและมีเวลาหากินได้เป็นปกติสุข ส่วนที่คนไทยเรียกพระองค์ว่าพระองค์ดำนั้นเพราะทรงมีพระชวีคล้ำแตกต่างกับสมเด็จพระเอกาทศรส พระอนุชาธิราชผู้ทรงมีพระชวีอันขาว ชาวบ้านก็เรียกว่าพระองค์ขาว ตามพระชวี การปกครองประเทศด้วยความเฉียบขาดของพระนเรศวรเป็นเจ้านั้นน่าจะมีความจริง เพราะการปกครองกรุงศรีอยุธยานั้นเริ่มจะอ่อนแอเวะฟอนมาตั้งแต่แผ่นดินสมเด็จพระมหาจักรพรรดิพระมหินทราธิราชมาแล้ว ด้วยการแบ่งพวกพ้องแตกสามัคคีกัน ออกเป็นก๊กเป็นเหล่า แล้วคิดร้ายทำลายกันจนต้องเสียกรุงแก่พม่าในที่สุด แม้แต่ในแผ่นดินพระมหาธรรมราชาก็คงจะมีพวกที่เห็นว่าควรจะเป็นเมืองขึ้นพม่าต่อไป เพราะขยาดศึกสงครามพวกหนึ่ง และพวกที่อยาก ได้เอกราชกลับคืนมาอีกพวกหนึ่ง ในต้นแผ่นดินพระมหาธรรมราชาพวกแรกมีอำนาจปกครองแผ่นดิน คงจะได้เผยแพร่ความคิดและความเชื่อถือเช่นนี้ไว้มาก พวกที่คิดกอบกู้เอกราชคงจะเพิ่งมามีเสียงมีกำลังขึ้นภายหลัง เมื่อพระนเรศวรเป็นเจ้าเสด็จลงมาจากเมืองพิษณุโลกแล้ว การปกครองกรุงศรีอยุธยาครั้งนั้น คงอ่อนแอถึงที่สุด คนที่จะมีฝีมือในการรบพุ่งหรือปกครองแผ่นดินคงจะไม่มีหรือมีน้อย ดังจะได้เห็นว่าต้องเอาพลเรือนจากมหาดไทย คือพระยากำแพงเพชรไปว่าที่สมุหพระกลาโหม ต้องไปถูกพม่าตีแตกเข้ามาเกือบถูกประหารชีวิต ร้อนถึงพระมหาธรรมราชาต้องทรงขอชีวิตไว้ว่าเป็นแต่เพียงพลเรือนดอก จะเอาอะไรกันนักหนา เมื่อการปกครองอ่อนแอเสียแล้ว โจรผู้ร้ายก็คงจะชุกชุมทั่วไป ราษฎรหาความสุขไม่ได้ องค์สมเด็จพระนเรศวรเป็นเจ้าผู้ยอมสละพระองค์กอบกู้เอกราชนั้น ก็คงจะ มีปมในพระราชฤทัยมาโดยตลอด สมเด็จพระราชบิดาก็เคยเป็นฝ่ายพม่าขึ้นอยู่กับพระเจ้ากรุงหงสาวดี สมเด็จพระราชชนนีคือ พระสวัสดิ์ซึ่งถวายพระนามว่าพระวิสุทธิกษัตริย์ ซึ่งถูกรับพระองค์ลงมาจากพิษณุโลกและประทับอยู่ในกรุงศรีอยุธยานั้น ในตอนที่พม่ามาล้อมกรุงในรัชกาลพระมหินทราธิราช ก็ยังทรงติดต่อทางหนังสือกับพระราชสวามีซึ่งเสด็จมาในกองทัพพม่าแล้วทรงเกลี้ยกล่อมพระยารามซึ่งเป็นข้าราชการคนสำคัญในการป้องกันพระนครออกไปให้พม่าตามกลอุบายของพระเจ้าหงสาวดี สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอคือพระสุวรรณเทวีหรือพระสุวรรณกัลยาก็ต้องตกไปเป็นพระมเหสีของพระเจ้ากรุงหงสาวดี เท่านั้นยังไม่พอสมเด็จพระมาตุชาคือพระเทพกษัตรีนั้นสมเด็จพระราชบิดาคือพระมหาธรรมราชาก็เป็นใจกับพม่าส่งข่าวไปยังพระเจ้ากรุงหงสาวดีให้มาช่วงชิงพระองค์ไปเป็นพระมเหสีกรุงหงสาวดีอีกพระองค์หนึ่ง ขณะที่กำลังเสด็จขึ้นไปกรุงศรีสัตนาคณหุต เพื่ออภิเษกสมรสกับพระเจ้ากรุงศรีสัตนาคณหุต ตามที่พระมหาจักรพรรดิพระราชทานให้ ถ้าจะพูดกันอย่างคนธรรมดาสามัญ พระนเรศวรเป็นเจ้าทรงเป็นคนที่รักเอกราชที่สุดเกลียดชังผู้ที่เข้าช่วงชิงเอาเอกราชของไทยเป็นที่สุด แต่ ก็มีพ่อแม่พี่น้อง เป็นฝักฝ่ายใกล้ชิดกับศัตรูมากที่สุดยกเว้นสมเด็จพระอนุชาธิราช พระเอกาทศรสพระองค์เดียว ความเป็นห่วงเป็นใยในเอกราชคง ยังฝังอยู่ในพระราชหฤทัยโดยตลอด ข้าราชการไทยในสมัยนั้น ก็คงจะไว้วางพระราชหฤทัยยังไม่ได้หมดว่าใครเป็นพวกพม่า ใครเป็นพวกรักเอกราช หรือใครเป็นพวกเห็นแก่ตัว เมื่อการบ้านเมืองยังระส่ำระสาย คนทั่วไปก็ยัง อ่อนแอ ขาดระเบียบวินัย เพราะความอ่อนแอแห่งการปกครอง โจรผู้ร้ายก็ชุกชุมดังนี้ ทางเดียวที่จะทรงรักษาเอกราชของชาติไทยไว้ได้ก็คือการปกครองโดยเฉียบขาดลงโทษผู้ผิดอย่างรุนแรงปราศจากความปราณี ผมอยากจะเชื่อวันวลิตด้วยซ้ำไปว่ามิได้ทรงปรารถนาที่จะรับราชสมบัติเมื่อข้าราชการไปเชิญเสด็จขึ้นเสวยราช เพราะคงจะทรงท้อถอยพระราชหฤทัยในปัญหาใหญ่หลวงสารพัดของเมืองไทยในขณะนั้น ตลอดจนความ เหลวแหลกเฟะฟอนต่างๆที่มีอยู่ในกรุงศรีอยุธยา เพราะฉะนั้นเมื่อได้ตัดสินพระราชหฤทัยที่จะรับราชสมบัติ เพราะเอกราชของบ้านเมืองบังคับให้ทรงรับ จึงได้มีพระราชดำรัสเตือนขุนนางว่าจะทรงปกครองโดยเฉียบขาดยิ่งยวดไม่เห็นแก่หน้าผู้ใดทั้งสิ้น ซึ่ง ก็เป็นความจำเป็นที่สุดในขณะนั้น ที่วันวลิตว่าไว้ว่าได้ฟังจากคนบอกเล่าว่าทรงประหารชีวิตคนเสีย 80,000 คนในเวลา 15 ปี ซึ่งเป็นรัชกาลของพระองค์นั้นอาจจริงหรือไม่จริงก็ได้ แต่เห็นจะพอสันนิษฐานจากภาวะบ้านเมืองในขณะนั้นได้ว่าผู้ที่ต้องรับพระราชอาญาถึงชีวิตคงจะมี มากกว่าที่เคยเห็นกันมา เรื่องการที่มีพระแสงติดพระองค์อยู่ทุกขณะนั้นเป็นราชประเพณีของไทย เจ้าพนักงานกรมแสงต้นต้องทอดพระแสงไว้ณ พระราชอาสน์ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เสด็จ พระราชดำเนินด้วยราชพาหนะใดๆหรือเวลาประทับพระแท่นเสด็จออกขุนนางหรือในโอกาสอื่นใดก็ตาม ราชประเพณีนี้ยึดถือปฏิบัติกันลงมาจน ตราบเท่าทุกวันนี้ เห็นจะไม่ใช่เริ่มขึ้นหรือมาเริ่มมีในรัชกาลพระนเรศวรเป็นเจ้าโดยเฉพาะ ที่วันวลิตเล่าว่า ทรงยิงธนูไปยังผู้ ที่ทำให้ไม่พอพระราชหฤทัยแล้วให้ผู้นั้นนำลูกธนูมาถวายนั้น แสดง ให้เห็นว่าทรงเตือนมิใช่ลงพระราชอาญา ถ้าเป็นในระหว่างเสด็จออกว่าราชการแผ่นดินก็คงจะเป็นการทรงปลุกผู้ที่งีบไปให้ตื่น ขุนนางสมัยนั้นหมอบเฝ้าถ้าก้มหน้าซบกับแขนแล้วหลับไปเลยก็คงจะทำได้ง่ายใครก็ตามที่เคยเป็นประธานในที่ประชุมใหญ่ๆของขุนนางไทยมาแล้ว ย่อมจะเห็นพระราชหฤทัยพระนเรศวรเป็นเจ้าในเรื่องนี้ผมเองยังเคยนึกอยากจะพกหนังสติ๊กติดตัวเอาไว้ปลุกท่านที่นั่งหลับหรือ นั่งตาปรือในที่ประชุม ที่วันวลิตว่าไว้ว่าลงพระราชอาญาให้คนกินเนื้อของตนเอง หรือกินอาจมของตนเองนั้น ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เรื่องคอร์รัปชันว่ามากน้อยแค่ไหน ถ้าลงพระราชอาญาแบบนี้แก่ขุนนางตำแหน่งใหญ่ๆ ผู้กินไม่อิ่มก็น่าจะเห็นพระราชหฤทัยอีกเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามเรื่องทั้งหมดนี้ต้องฟังหูไว้หู เพราะรายละเอียดต่างๆเหล่านี้วันวลิต จะต้องได้มาจากปากคนบอกเล่าไม่ใช่หลักฐานที่เป็นเอกสาร คนไทยนั้นต่อเติมเรื่องราวเก่งอยู่แล้ว ใครไม่เชื่อก็ขอให้อ่านหนังสือพิมพ์ทุกวันนี้เอาเอง เพราะฉะนั้นเรื่องความโหดร้ายเหล่านี้วันวลิต อาจไปเชื่อข่าวพาดหัวใหญ่ของกรุงศรีอยุธยาในสมัยนั้นเข้าหลายหัวก็ได้ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ควรจะรู้กันไว้ด้วยว่า พงศาวดารพม่านั้นจารึกไว้ว่าหลังจากที่กองทัพพม่า ได้พ่ายแพ้กองทัพไทยในสมัยพระนเรศวรไปทุกครั้ง พระเจ้ากรุงหงสาวดีจึงให้ประชุมแม่ทัพนายกองและเสนามาตย์ราชบริพาร แล้วมีดำรัสถามว่าเพราะเหตุใดกองทัพไทยจึงเอาชนะพม่าได้ทุกครั้ง แม่ทัพนายกองทั้งปวงก็กราบทูลเป็นความเห็นต้องกันว่าที่กองทัพไทยเอาชนะพม่าได้ทุกครั้งนั้นก็เพราะคนไทย กลัวพระนเรศวรยิ่งกว่ากลัวตาย